วมทางโปรดระมัดระวังนะครับ ดูสถานการณ์นะครับช่วงหัวค่ำนะครับดูนะครับเห็นไหมอ่ะ อันนี้หลังหลังที่ว่าการอำเภอราษีไศลนะน้ำติดคอสะพานแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับครูจันให้ฟรีตายนะครับช่วงขากลับนะครับนะวันนี้วันที่สามนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะขากลับจากทำงานนะครับเดี๋ยวแวะดูสถานการณ์น้ำนะฮะที่ถนนนะครับเนี่ยถนนเส้นเดิมนะครับถนนเส้นที่ ราษีไศลไปอุทุมพรสุรินทร์หรือเรียกอีกอย่างถ้าถ้าขากลับเนี่ยก็จะเป็น อุทุมพรราศีแล้วก็มหาชนะชัยยโสธรนะครับนะมาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ถ่ายอยู่ที่ห้าโมงครึ่งนะครับนะ ห้าสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโดยประมาณนะครับไม่ได้ดูนาฬิกาโอเคครับไปดูกันครับนะครับผมตอนนี้ผมจอดอยู่ข้างทางนะครับสถานการณ์น้ำก็ เนี่ยครับช่วงหัวค่ำ นะครับไปครับไปดูกันไปเรื่อยๆครับวันนี้ เนี่ยครับปิ่มปิ่มถนนแล้วนะครับ ปิ่มถนนเลยแหละนะครับ อ่าไปเรื่อยๆครับเรา อ่าเนี่ยครับสังเกตว่าจะมีป้ายนะครับน้ำท่วมทางโปรดระมัดระวังนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ในขากลับนะครับ ตอนมายังไม่ขนาดนี้เลยนะครับมื้อเช้าแต่ตอนเนี้ย เป็นประมาณนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อแล้วติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมา ผิวถนนแล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่แหละครับสถานการณ์ของ อำเภอราษีไศลบ้านเรานะครับ แม่น้ำมูลหนุนขึ้นเยอะเลยนะครับมากเลยแหละแหละนะครับ ผมอายุสามสิบเจ็ดปีผมยังไม่เคยเห็นน้ำที่มันปิ่มอย่างนี้นะครับแต่ว่าสมัยก่อนเขาบอกว่าเคยท่วมแต่ผมก็ยังเด็กมากผมอาจจะไม่รู้หรือไม่ก็ยังไม่เกิด <laughs> เออนี่ก็มิดแล้วนะครับที่พักอาศัย อ่าข้างหน้าก็มีอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆรายงานไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะครับ นะครับนี่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับตรงขอบถนนนะครับ นี่แหละ ก็เป็นสถานการณ์ นี่เลยนะครับ นี่ ผมว่าพรุ่งนี้มีครึ่งถนนน่ะ ครึ่งถนนแน่ๆ เพราะเมื่อเช้ามันยังไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเช้าไม่เป็นอย่างนี้แน่นอน เมื่อเช้ายังไม่มีกลวยเหมือนท่านเห็นน่ะตอนนี้มีกลวยแล้วมีกลวย เนี่ยแหละครับ ดูสถานการณ์นะครับช่วงหัวค่ำนะครับดูนะครับ ดูน้ำไหลนะครับตรงสะพานสองนะครับเขาเรียกสะพานสองเพราะว่าสะพาน ราศีนะครับจะนับจากสะพาน แรกที่อยู่ราศีแล้วก็มาที่นี่ก็จะเป็นสะพานสองนะครับส่วนใหญ่จะเรียกสะพานสองกัน นะครับน้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับเชี่ยวแรงเชี่ยวกราดเลยแหละ นี่ครับชาวบ้านก็มาหามุงหาปลากันนะครับนี่ ตรงโน้นก็ ไหลแรงกันนะน้ำอ่ะนะครับเห็นไหมครับ เออนะครับนี่แหละครับตามที่ท่านเห็นนะครับ ช่วงหัวค่ำ อากาศดีมาก แล้วออกจากสะพานสองมานะครับก็ยังมีน้ำปิ่มๆริมถนนเนี่ยครับเนี่ย พรุ่งนี้เช้าเอ่อนองแน่นอนพรุ่งนี้เช้าแน่ๆแหละครับมาเต็มๆนะครับผมว่า ฝั่งขาเข้าราษีไศลท่วมก่อนเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าน้ำมันมาจากฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขื่อนราษีไศลอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันก็เลยมาทางนี้ด้านนี้นะครับครับผมก็ตามที่เห็นนะครับมีกลวยตั้งข้างหน้าอีกแล้ว ผมว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะเป็นยังไงวะคิดคิดเดาไม่ออกเลย อ่ะ ทางไปทำงานผมด้วยมีเส้นเดียวด้วยนะ ถ้าอีกเส้นหนึ่งนี่อ้อมไกลมากนะครับ ถ้าไปเส้นหนึ่งก็โน่นแหละบ้านแก้งนู่น แต่บ้านแก้งก็จะท่วมเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยราษีไศลอีกสองกิโลเนี่ยนะครับ แต่ก็ท่วมตั้งกรวยเป็นจุดๆแล้วนะครับ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะมีแนวโน้มนะครับว่าจะท่วมนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ ราษีไศลอีกหนึ่งกิโล เนี่ยครับก็พามารายงานสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะครับวันนี้กับพี่น้องราษีไศลเรา อ่าหลายๆพื้นที่ท่วมไปแล้วนะครับไม่ว่าเป็นหมู่บ้านต่างๆหลังฝายข้างฝายต่างๆนะครับตอนนี้รายงานมาท่วมหมดแล้วนะครับ อ่าดีหน่อยที่ ที่บ้านผมมันไม่ได้ติดแม่น้ำอะไรแต่ก็ยังทางเข้าบ้านก็ยังท่วมเหมือนกันแหละนะครับนี่ครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาตอนนี้มีน้ำแล้วนะครับ มีน้ำขึ้นมาฝั่งนี้มีแล้วนะครับฝั่งนี้หนุนแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มแล้วนะครับ แต่ก็ดีที่คอสะพานยังยังไม่ท่วมนะครับแต่มันจะท่วมตรงที่ก็อย่างว่าแหละน้ำมันต้องหาทางออกนะ น้ำเป็นของเหลวต้องหาทางออกพื้นที่ไหนต่ำมันก็ต้องไปแหละนะครับ ดูตรงตรงกลางสะพานนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ อันนี้ฝั่งโรงพยาบาลนะครับไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว เนี่ยครับบรรยากาศช่วงเย็น เห็นตรงนี้ไหมครับที่ผมชี้นะครับ เป็นที่ดูดน้ำประปาให้กับพี่น้องราษีไศลเราได้ใช้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวลองซูมดูซิ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ หนักอยู่นะ น้ำไหลแรงมากนะครับ <laughs> เอ่อนี่ครับสะพานนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นบ้างครับ เห็นไหมอ่ะ อันนี้หลังหลังที่ว่าการอำเภอราษีไศลนะ เนี่ยหลังที่ว่าการอำเภอราษีไศล ปีนี้หนักครับ ก็พื้นที่รับน้ำก็ข้างหน้านู่นแหละไปที่อุบลราชธานี อ่าครับ อ่าเห็นไหมครับที่หลังที่ว่าการอำเภอนะครับแหมก็เป็นเช่นนั้นแหละนะครับสิ่งที่ท่านเห็นนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงปีนี้น้ำเยอะก็ใครที่ได้รับผลกระทบก็รับมือนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้อ่าเห็นว่าทางบ้านนู้นหลังฝายนี่หนักพอสมควรแม้แต่หลังฝายถัดมาอีก ถัดมาข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งไม่ใช่ฝั่งเดียวกับฝายราษีไศลนะอีกฝั่งหนึ่ง ทางเข้าบ้านท่วมหนักจนรถหกล้อบางทีเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยได้ยินข่าวมาทางเฟซนะครับนะเอาโอเคครับพี่น้องสู้กันต่อไปครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หลังอำเภอใกล้ๆดูสิ นะครับไป <coughs> เอาไปมาก็จะหกโมงเย็นแล้วครับ <laughs> หกโมงกว่าแล้วนะครับมืดเลยนะครับก็พามาดูนะครับสถานการณ์ เนี่ยครับ ดูนะครับมืดหน่อยนะครับ มาเร็วมากเมื่อเช้าไม่ขนาดนี้นะครับ เมื่อเช้าผมมาดูอยู่แต่มันไม่ได้ขนาดนี้นะดูนะครับ ฝั่งตรงฐานบั้งไฟนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันติดคอสะพานแล้วนะครับน้ำอะครับ ตรงกลางสะพานนะครับเห็นไหมนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับตรงกลางกลางสะพานเห็นไหมครับ น้ำติดคอสะพานแล้วนะครับ เหลือไปกี่เซนนะครับนิดเดียวจริงๆนะครับถ้าดูจากตรงนี้มันมันมืดครับมันซูมไม่ได้นะ โอเคนำมาฝากพี่น้องชาวราศีกันทุกคนนะครับผม เอาแล้วนะครับ ก็ปิดคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับอยู่ที่ริมแม่น้ำมูลอำเภอราษีไศลหลังที่ว่าการอำเภอนะครับปิดคลิปกันมืดๆอย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าอากาศ บรรยากาศ